นักเรียนแลกเปลี่ยนอเมริกา อยากเรียนต่อทำยังไงดี สวัสดีค่ะ พี่ตุ่มจาก Dream Abroad นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนักเรียนแลกเปลี่ยนอเมริกา อยากเรียนต่อทำยังไงดีนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกา แล้วอยากเรียนต่อต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูกันนะคะ น้องๆสามารถสมัครเรียนต่อแบบนักเรียน F1 เพื่อเรียนต่อแบบสถานะนักเรียนปกติ จะเรียนต่ออีก 1 หรือ 2 ปีก็ได้ แต่ต้องเรียนในโรงเรียนเอกชนนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติตอนนี้น้องเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในเกรด 10 ก็คือน้องอาจจะต้องเรียนต่ออีก 2 ปีนะคะ ในเกรด 11 และเกรด 12 ถ้าน้องอยู่ในเกรด 11 นะคะ ก็ต่ออีกแค่ 1 ปีนะคะ เกรด 12 น้องก็จะได้ High School Diploma ของที่ประเทศอเมริกาแล้วค่ะ น้องๆสามารถเลือกโรงเรียนเลือกรัฐได้นะคะ โดยที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เกณฑ์การรับแตกต่างกัน เช่นโรงเรียนในรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่านิวยอร์กเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าโรงเรียนในรัฐโอไฮโอ ไอโอวา หรือว่ารัฐเพนซิลเวเนียนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไปตามค่าครองชีพนะคะ แล้วก็ค่าเล่าเรียนของโรงเรียนในรัฐนั้นๆนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือน้องๆจะสามารถใช้คะแนนภาษาอังกฤษนะคะ หรือที่เรียกว่า ELTiS test นะคะ ที่เคยสอบตอนไปแลกเปลี่ยนครั้งแรกเนี่ยเอามายื่นสมัครในปีต่อไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆบางคนบอกว่าหนูไม่ได้สอบแบบนั้นนะคะ หนูสอบเป็น paper อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทาง Dream Abroad สามารถจัดสอบแบบออนไลน์ให้กับน้องๆได้นะคะ สามารถทักพี่ๆเพื่อนัดหมายเวลากันได้เลยนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะ ต่อปีก็คือจะเริ่มที่ 22,000 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 800,000 บาท โดยค่าใช้จ่ายนี้รวมค่าเรียนแล้วก็ที่พักแบบ Host Family พร้อมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือที่เหลือก็จะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ Pocket Money แต่ละเดือนซึ่งก็ไม่ได้สูงนะคะ ก็สำหรับคนที่แบบโอ๊ยแบบชอบมากเลยเรียนที่ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา แล้วก็แบบการเรียนการสอนตรงใจเรามากนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ โรงเรียนมีกิจกรรมเยอะนะคะ มีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีงบชมรมพาไปดูพาไปแข่งแบบอย่างเต็มที่นะคะ ชอบแนวนี้นะคะ ก็มาสอบถามกันเลยนะคะว่าอยากไปต่อนะคะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัครก่อนทางโครงการก็จะมีทุนส่วนลดให้ 1,000 เหรียญด้วยนะคะ อยากไปรัฐไหนทักหาพี่ๆ Dream Abroad ได้เลยทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้